นี่คือรูปถ่ายที่น่ากลัวที่สุดจากอวกาศของประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติ มีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ คริสต์ศักราช 1984 ที่ได้เกิดเหตุการณ์ระดับประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศของมนุษย์ ซึ่งในวันดังกล่าวนะคะ นักบินอวกาศที่ชื่อว่าบรูซ แมคแคนเลสนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่ออกไปนอกยานอวกาศ โดยไม่มีการผูกสายใดๆไว้กับตัว และเขาลอยไปไกลราว 100 เมตรเลยนะคะ จากกระสวยอวกาศ Challenger สร้างความตื่นเต้นฮือฮาไปทั่วโลกค่ะ แมคแคนเลสนะคะ มีเพียงอุปกรณ์ไอพ่นติดหลังเพื่อบินอย่างอิสระในอวกาศนะคะ หรือ MMU นั่นเองนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเก้าอี้ jetpack ส่งแรงขับดันให้เขาสามารถลอยไปมาในทิศทางที่ต้องการได้ ส่วนเหตุผลที่ภาพถ่ายเนี้ยน่ากลัวที่สุดในอวกาศก็คือ เป็นเพราะว่าถ้าหากระบบของอุปกรณ์ MMU เกิดขัดข้องขึ้นมาแมคแคนเลนส์อาจไม่สามารถกลับมายังกระสวยอวกาศได้ตลอดกาลทำให้เบื้องหลังภาพถ่ายนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่สูงมากนะคะ ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้เองนะคะ และในปัจจุบันนะคะนักบินอวกาศจะไม่มีการใช้อุปกรณ์ MMU อีกต่อไป เนื่องจากความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่จะมีอุปกรณ์ใหม่ชื่อว่า Zephyr ซึ่งเป็นเหมือนกับ MMU ขนาดเล็กที่ติดตั้งไว้ใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้น หรือเมื่อสายที่ยึดโยงกับยานอวกาศเกิดขาดออกมาก็ได้ใช้แทนค่ะแมคแคนเลนส์นะคะเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมปี 2017 ที่บ้านพักในแคลิฟอร์เนียนะคะ ด้วยวัย 80 ปี แต่ภารกิจที่เจ้าตัวได้ทำการบินเดี่ยวไร้สายโยงในอวกาศนั้นจะเป็นตำนานตลอดไปค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ